ห้า อาหารที่คนเป็นโรคลำไส้แปรปรวนไม่ควรทานครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ โรคลำไส้แปรปรวนหรือเรียกว่า Irritable Bowel Syndrome นั่นเองครับ ฟังชื่อแล้วเป็นไงครับ โอ้โห แปลกประหลาดมากๆนะครับ ก็อย่างว่าครับชื่อมันแปลกนะฮะ แต่คนเป็นกันเยอะครับ ก็ต้องบอกเลยครับบอกว่าวันนี้นี่ครับสำคัญมากๆ อยากให้รู้จริงๆ เพราะผมจะมาพูดถึงห้าอาหารที่คนเป็นโรคลำไส้แปรปรวนไม่ควรทานครับ เพราะว่าถ้าท่านทานไปแล้วก็อาการหนักกว่าเดิมแน่นอนครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามที่ปุ่มมุมซ้ายล่างนี้ครับ โอเคครับ สำหรับต่อไปครับ ผมขออนุญาตสรุปนะครับ อาหาร ห้า กลุ่มครับ ที่อาจจะทำให้ภาวะลำไส้แปรปรวนของท่านนั้นแย่ลงอย่างคาดไม่ถึงครับ เรื่องของอาการลำไส้แปรปรวนนะครับ ผมบอกเลยครับเป็นกันเยอะมากแต่ไม่รู้ตัวกันนะครับ อาการลำไส้แปรปรวนเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดขึ้นเมื่อนะครับ ท่านถ่ายอุจจาระหรือถ่ายหนักอ่ะ มันก็จะมีพวกแบบถ่ายแล้ว ถ่ายเหลวบ้างสลับท้องผูกบ้างท้องอืดบ้าง หรือถ่ายแล้วอาการดีขึ้นถ่ายไม่สุดบ้างคือหลากหลายมาก แต่อาการพวกนี้จะเป็นทุกๆสัปดาห์ เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายและเป็นยาวนาน สามถึงหก เดือนเป็นอย่างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเพิ่งเป็น สาม สาม สี่ วันเนี่ยท่านอย่าเพิ่งตื่นตกใจไปนะ ท่านต้องเป็นสัก สาม เดือนถึง หก เดือนถึงถึงบอกว่าเป็นอาการนี้นะครับ คราวนี้นะครับไอ้พวกการรักษาต่างๆนะครับ ก็คือการทานอาหารให้ถูกต้องและการห้ามทานอาหารบางชนิด รวมทั้งกับการทานยาลดปวดท้อง และก็ยาแก้ไขโรคลำไส้แปรปรวนโดยเฉพาะ คราวนี้เนี่ย อาหารที่ห้าม ห้า ชนิดนะครับ มีดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยครับ คือกลุ่มอาหารที่มีน้ำตาลฟรุกโตส เช่นผลไม้นะครับ น้ำผึ้ง ไซรัปจากข้าวโพด หรือเขาเรียกว่า High Fructose Corn Syrup ที่อยู่ในขนมถุงต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับก็จะยิ่งทำให้อาการลำไส้แปรปรวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ อาหารกลุ่มที่มีน้ำตาลสูง อาหารกลุ่ม High Carb นะครับ มักจะทำให้ภาวะลำไส้แปรปรวนนั้นแย่ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทาน low carb diet ทาน ketogenic diet ทาน intermittent fasting นะครับ จะมีอาการลำไส้แปรปรวนดีขึ้นมากแทบทุกคนนะครับ ผมแนะนำเลยจริงๆนะครับ มาต่อกันที่อาหารกลุ่มที่สองบ้างครับ นั่นก็คืออาหารกลุ่มที่มีแลคโตสนะครับ ก็เช่นพวกนมและผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ แนะนำว่าถ้าใครทานนมแล้วท้องเสีย ท้องผูกสลับท้องเสีย ขับถ่ายท้องอืดนะครับ อาจจะต้องลดนมลงนะครับ หรืออาจจะเลือกนมที่เรียกว่าเป็นนมแบบฟรีแลคโตสก็จะช่วยได้นั่นเองครับ มาต่อกันที่อาหารกลุ่มที่สามบ้างครับก็คืออาหารกลุ่มที่มีฟรักแทนส์หรืออินูลินนะครับ พวกอาหารกลุ่มที่มีอินูลินเนี่ยอินูลินเนี่ยถือเป็นสารทดแทนความหวานชนิดหนึ่งนะครับซึ่งนะครับซึ่งไม่กระตุ้นอินซูลินนะครับก็ถามว่าดีไหมดีแต่ว่าเวลาท่านทานเยอะๆท้องมันจะอืดได้นะครับและมันก็มีอยู่ในอาหารต่างๆเช่นข้าวสาลีหัวหอมกระเทียมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครทานหัวหอมใครทานกระเทียมใครทานข้าวสาลีแล้วรู้สึกท้องอืดก็อาจจะต้องลดลงนะครับเพราะว่าน่าจะมีผลต่อภาวะลำไส้แปรปรวนของท่านนั่นเองนะครับมาต่อกันที่อาหารกลุ่มที่สี่ครับนั่นคืออาหารกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มกาแลคแตนส์นะครับได้แก่อาหารจำพวกถั่วชนิดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วอะไรก็ตามนะฮะถั่วลิสงถั่วพิสตาชิโอถั่วแอลมอนด์ถั่วนู่นถั่วนี่นะครับก็จะทำให้ลำไส้ของท่านเนี่ยมีลักษณะท้องอืดได้บ่อยพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยใครทานถั่วแล้วท้องอืดถ่ายไม่สุดมีลมเยอะนะครับเราก็แนะนำว่าให้ลดบ้างนะครับผมบอกงี้ฮะผมไม่ได้ห้ามท่านทานนะครับ ถ้าเกิดท่านทานอะไรนะครับแล้วเป็นท่านก็ไม่ต้องทานแต่ถ้าท่านบางคนเนี่ยทานถั่วแล้วเป็นก็ไม่ต้องทานก็ไปทานอย่างอื่นแทนไปทานผลไม้ไปทานขนมไปทานนมอย่างเงี้ยได้นะฮะไปทานหัวหอมกระเทียมบางคนทานหัวหอมกระเทียมแล้วเป็นก็ไม่ต้องทานก็ไปทานถั่วแทนนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมาต่อกันที่อาหารกลุ่มที่ห้าครับอาหารกลุ่มที่ห้าเรียกว่าอาหารกลุ่มโพลีออลส์นั่นเองนะครับอันได้แก่สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเช่นซอร์บิทอลไซลิทอลหรือผลไม้ที่มีเมล็ดแข็งตรงกลางเช่นพีชพลัมอะโวคาโดเชอร์รี่นะครับคือบางคนทานแล้วก็เป็นเยอะขึ้นบางคนทานแล้วก็ไม่ได้เป็นเยอะขึ้นก็ลองดูว่าท่านทานอะไรแล้วเป็นเยอะขึ้นท่านก็ลดมันลงไปซะนั่นเองครับประมาณนี้เป็นต้นและนี่ก็คือห้ากลุ่มอาหารนะครับที่จะทำให้ภาวะลำไส้แปรปรวนของท่านเป็นเยอะขึ้นอย่างคาดไม่ถึงครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย